สวัสดีพี่น้องชาวมิตรไมตรีทุกท่านครับ วันนี้เราจะมารู้จักกับระบบบันทึกข้อมูลการตลาดที่เราจะต้องนำมาใช้ในการปฏิบัติงานกันนะครับ โดยระบบดังกล่าวนี้เป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้เราสามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมเพิ่มคุณภาพให้กับยอด ยู ซี รวมทั้งเป็นอีกหนึ่งในการยกระดับการปฏิบัติงานของเราให้มีมาตรฐานมากยิ่งขึ้นครับ เริ่มแรกให้เราถ่ายรูปไมล์รถให้เห็นเลขบนหน้าปัดก่อนที่จะนำรถออกเพื่อเข้าสู่การปฏิบัติงาน จากนั้นสแกน คิว อาร์ Code ในการเริ่มต้นก่อนออกรถเพื่อกรอกข้อมูลเลขไมล์ในระบบ โดยหลังจากสแกนแล้วระบบจะเข้าไปสู่หน้าบันทึกไมล์ดังที่เห็นในภาพนี้ครับ ในหน้านี้จะมีช่องต่างๆ เริ่มจากในส่วนแรกตรงวันที่และเวลา ให้เราเช็ควันที่และเวลาให้ถูกต้องก่อนที่จะไปในส่วนต่อไปนั่นก็คือส่วนของชื่อทีม ให้เราเลือกชื่อทีมตามทีมที่เราอยู่ จากนั้นก็มาในช่องต่อไปให้เราไปที่ทะเบียนรถ เลือกทะเบียนรถที่เราใช้งาน กรอกชื่อคนขับ กรอกชื่อเจ้าหน้าที่ที่ออกปฏิบัติงาน จากนั้นมาในช่องรอบงาน ซึ่งช่องนี้จะมี สาม หัวข้อให้เลือก ทั้งก่อนเข้างาน หลังเลิกงาน และเติมน้ำมัน โดยในสองส่วนหลังเราจะมาพูดในขั้นตอนต่อไปนะครับ ในขั้นตอนนี้เป็นการเลือกก่อนที่จะออกปฏิบัติงาน ให้เราเลือกไปที่ก่อนเข้างานครับ ต่อมาให้เรากรอกเลขไมล์จากหน้าปัดรถของเราที่จะใช้ก่อนออกปฏิบัติงาน ในส่วนนี้จะมีช่องด้านล่างที่หมายเหตุ ซึ่งเราสามารถระบุหรือแจ้งเหตุอื่นๆ นอกเหนือจากข้อมูลที่มีให้กรอกในระบบได้ กดไปที่เลือกรูปภาพเพื่อนำรูปภาพไมล์รถที่ถ่ายไว้ก่อนหน้านี้บันทึกเข้าไปในระบบครับ สุดท้ายให้กดไปที่บันทึก ระบบจะทำการบันทึกข้อมูลดังกล่าว ก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนการกรอกข้อมูลก่อนเริ่มปฏิบัติงานในแต่ละวันครับ ในส่วนต่อมาจะเป็นการลงพิกัด G-Mith UC เพื่อเป็นการเก็บข้อมูลผู้รับบริการ ซึ่งจะมีผลต่อยอดที่จะแสดงบนรายงานครับ โดยขั้นตอนดังกล่าว เริ่มที่การสแกน คิว อาร์ Code ลงพิกัด G-Mith UC ซึ่งหลังจากสแกนแล้วจะเข้าไปสู่ที่หน้า G-Mith UC ดังที่เห็นในภาพนี้นะครับ โดยระบบจะทำการคำนวณพื้นที่ที่เราได้เปิดทำการใช้ระบบโดยอัตโนมัติ จากนั้นให้เรากรอกหมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักของผู้ยื่นสิทธิ์ที่จะรับบริการกับเรา กรอกเบอร์โทรของเจ้าของเลขบัตรประชาชน เสร็จแล้วไปที่ช่องด้านล่างถัดไปเพื่อเลือกโซน และทำการเลือกสาขาที่ผู้ใช้บริการยื่นจำนงใช้สิทธิ์ เลือกชื่อทีมที่ทำการกรอกข้อมูล เช็คความถูกต้องของวันที่ที่บันทึก จากนั้นไปที่ปุ่มเลือกรูปแล้วเลือกรูปของผู้ยื่นสิทธิ์ที่จะรับบริการกับเรา ซึ่งเราอาจทำการถ่ายไว้ก่อนที่จะเริ่มขั้นตอนแรกก็สามารถทำได้ครับ ขั้นตอนสุดท้ายกดไปที่ปุ่ม Submit ก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนการลงพิกัด G-Mith UC ดังกล่าวครับ ต่อมานะครับ ในกรณีก่อนเลิกปฏิบัติงาน ให้เรากรอกในลักษณะเช่นเดียวกันกับช่วงเริ่มปฏิบัติงาน โดยเริ่มต้นให้เราถ่ายรูปไมล์รถให้เห็นเลขบนหน้าปัดหลังจากที่เรานำรถกลับมาจากการปฏิบัติงานเรียบร้อยแล้ว จากนั้นสแกนไปที่ คิว อาร์ Code ดังกล่าว เพื่อเข้าสู่หน้าที่เห็นในภาพ ให้เรากรอกข้อมูลในช่องต่างๆ โดยเริ่มจากในส่วนแรกตรงวันที่และเวลา ก่อนที่จะไปในส่วนต่อไปนั่นก็คือส่วนของชื่อทีม เลือกทะเบียนรถที่เราใช้งาน กรอกชื่อคนขับ กรอกชื่อเจ้าหน้าที่ที่ออกปฏิบัติงาน จากนั้นมาที่ช่องรอบงาน ให้เลือกหลังเลิกงานครับ ต่อมาให้เรากรอกเลขไมล์จากหน้าปัดรถของเราที่ได้ใช้ไปหลังจากออกปฏิบัติงานเรียบร้อยแล้ว เลือกรูปที่ถ่ายเห็นเลขไมล์หน้าปัดรถ จากนั้นกดบันทึกก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนการกรอกข้อมูลก่อนเลิกปฏิบัติการทำงานในแต่ละวันครับ นอกเหนือจากนี้ก็เป็นในส่วนของการเติมน้ำมัน โดยให้เรากรอกข้อมูลให้ครบถ้วนเหมือนทุกส่วนในก่อนหน้านี้ ซึ่งในส่วนนี้ให้เราเลือกหัวข้อในช่องรอบงาน เป็นหัวข้อบรรทัดสุดท้าย นั่นก็คือเติมน้ำมันครับ ระบบจะให้เรากรอกเลขไมล์ณปัจจุบัน และจำนวนเงินที่ใช้เติมน้ำมันไป ขั้นตอนต่อมาเลือกรูปภาพที่ถ่ายเห็นเลขไมล์หน้าปัดรถในเวลานั้น เมื่อเลือกภาพเสร็จแล้วให้กดไปที่บันทึก ก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนการกรอกข้อมูลการเติมน้ำมันแต่เพียงเท่านี้ครับ ในส่วนสุดท้ายนี้จะเป็นส่วนของการตรวจสอบรายงาน ซึ่งเราจะสามารถตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลการกรอกในแต่ละวันของเราได้ โดยเริ่มต้นที่การสแกน คิว อาร์ Code เพื่อตรวจสอบรายงาน ซึ่งหลังจากสแกนแล้วจะเข้าไปสู่ที่หน้าดังกล่าว ดังที่เห็นในภาพนี้ครับ จากนั้นให้เราเลือกไปที่ส่วนของช่องวันที่ ซึ่งในส่วนนี้เราสามารถเลือกที่จะดูได้ทั้งการรายงานณวันที่ในปัจจุบัน หรือจะสามารถดูย้อนหลังในวันอื่นๆ ก่อนหน้านี้ก็สามารถทำได้โดยเลือกที่ส่วนนี้พร้อมไปที่ปุ่มตกลงได้เลยครับ ถัดมาด้านล่างเป็นส่วนที่จะเลือกบรรทัดการแสดงผล โดยจะเลือกให้มีการแสดงผลเป็น สิบ บรรทัด หรือจะเป็น ยี่สิบห้า ห้าสิบ หรือ หนึ่งร้อย บรรทัดในหน้าเดียวได้เลยครับ ถัดมาเป็นการ Export หรือดึงข้อมูลรายงานให้ออกมาเป็นไฟล์ Excel เก็บไว้กับเราได้ โดยให้ไปที่ปุ่มดังกล่าวนี้ได้เลยครับ เมื่อกดไปที่ปุ่มดังกล่าวนี้แล้ว ระบบจะทำการบันทึกไฟล์เป็นไฟล์ Excel ให้เราแบบนี้ครับ ซึ่งหากข้อมูลที่รายงานไม่ได้มีส่วนผิดพลาดในส่วนไหน ระบบจะแสดงผลรายงานทางไลน์กลุ่มสมาชิกบัตรให้โดยอัตโนมัติในแต่ละวัน ซึ่งจะช่วยให้เราลดขั้นตอนการทำงานในส่วนนี้ได้ ไม่ต้องกรอกรายงานลงในกลุ่มไลน์ซ้ำซ้อน และนี่คือทั้งหมดของการแนะนำการกรอกข้อมูลต่างๆ ในการปฏิบัติงานของการตลาด ที่จะช่วยให้เราสามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพิ่มคุณภาพให้กับยอด ยู ซี รวมทั้งเป็นอีกหนึ่งในการยกระดับมาตรฐานสู่การเป็นผู้นำองค์กรด้านสุขภาพเพื่อทุกชุมชนอย่างแท้จริงครับ หากมีข้อสงสัยหรือเหตุขัดข้องในระบบ สามารถสอบถามได้ที่ฝ่ายสารสนเทศโทร ศูนย์ แปด หก สาม ห้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ ครับ มิตรไมตรีคลินิก ผู้นำองค์กรสุขภาพเพื่อทุกชุมชน